นะคะ ก็จะ ผูกปมไว้ ข้างล่างนะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นมา ในฝั่งซ้ายของตะเข็บนะคะ แล้วเราก็จะ สอยเป็น คล่อมนะคะ ตะเข็บนะคะ แบบนี้นะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ระยะถี่ห่างพอสมควรนะคะ ไม่ห่างมากนะคะ ค่ะ อันนี้เราทบได้นะคะ ก็จะเป็นเส้นใหญ่นิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ครั้งที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ แบบนี้นะคะ คล่อมตะเข็บนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใช้ด้าน ก้นเข็มนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ใน ห่วงแรกนะคะ แล้วก็ ทะลุห่วงที่สองนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทะลุไปที่ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็มาลงเข็มด้านฝั่งขวาอีกนะคะ ค่ะ จะทะแยงมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม ไปห่วงที่สามถอยหลังนะคะ นับถอยหลังนะคะ แล้วก็สอดก้นเข็มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทะลุมาด้านซ้ายนะคะ แล้วก็วกมา สอยที่ด้านขวาอีกทีหนึ่งนะคะ ทะลุไปด้านซ้ายนะคะ ทะแยงมานะคะ เสร็จแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สอดก้นเข็มไปที่หลักที่ ถอยหลังมาสามครั้งนะ สามขานะคะ ก็ ทะลุมา แต่ว่าเวลาสอดต้องดูว่าด้ายมันแตกหรือเปล่า หรือว่าเรา เราทะลุมาเส้นที่ ห่วงที่สองอะดีหรือเปล่านะคะ ต้องดูด้วยนะคะ ก็จะ สอดไปแล้วก็ทะแยงมาสอยด้าน ด้านขวาอีกนะคะ ทำแบบนี้วนๆไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะได้ระยะของกระดูกงูที่มีความนูนสูงนะคะ สวยนะคะ แต่ถ้าเราดึง สองฝีเข็มอ่ะ มันก็จะ ห่างออกไปนะคะ แบบนี้จะถี่นะคะ เป็นกระดูกงูที่ถี่แล้วก็ละเอียดนะคะ พอเราสอยฝั่ง ฝั่ง ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเนี่ย เวลาเราบีบ บีบตะเข็บนะคะ ก็มันจะได้เสมอกันนะคะ